สวัสดีครับคุณผู้ชมครับ วันนี้กับผมพามาดูนะ คุณผู้ชมจะเห็นต้นโพอยู่ตรงหน้าผมนะครับเห็นไหมฮะ ต้นสูงต้นนี้นะครับ เคยมีบุรุษไปรษณีย์ครับผม ขับรถมอเตอร์ไซค์ผ่านนะครับผมนะ เห็นพระฤาษีนั่งอยู่บนกิ่งต้นไม้ข้างบนนี้นะครับ นั่งอยู่บนกิ่งต้นไม้นะครับ แล้วก็ได้นำกล้องมาถ่ายไว้ครับนะฮะตัวนี้เห็นพระฤาษีอย่างชัดเจนนะครับแต่ชุดนุ่งขาวห่มขาวอยู่บนต้นไม้นะครับ ทีนี้บุรุษไปรษณีย์นั้นจึง บนว่า ถ้ามีพระฤาษีจริงอยู่ที่นี่นะครับ ขอให้ตนเองถูกหวยนะครับ ผลปรากฏว่าบุรุษไปรษณีย์ผู้นั้น ได้ถูกหวยจริงๆนะครับ จึงได้มาตั้ง ศาลพระฤาษีที่นี่นะครับผมนะ ครับผมตั้งศาลพระฤาษีที่นี่นะ เห็นไหมฮะ ทุกวันก่อนหวยออกนะผมนะกลางเดือน หรือ ก่อนวันหวยออกหนึ่งวันครับผมนะจะมีประชาชนครับผมนะผู้คนครับหลั่งไหลมา ขอเลขเด็ดนะครับแบบที่นี่นะ ครับหลั่งไหลเข้ามานะครับ นะขอเลขเด็ด นะครับ นะขอเลขเด็ดนะ ซึ่งมีบางคนสมหวังมั่งไม่สมหวังมั่งนะครับผมนะ ครับ ก่อนหวยออกจะมีคนหลั่งไหลมาเยอะรถจอดยาวเหยียดเลยครับตรงนี้นะ กลางค่ำครับผม ค่ำคืนก่อนหวยออกหนึ่งวันนะ จะมีผู้คนมาเยอะมากนะครับตรงนี้นะ ผู้คน รถจอดยาวเหยียดเลยครับผมนะถนนสองฟากนี้แทบจะไม่ว่างนะครับผมนะ วันก่อนหวยออกหนึ่งวันนะครับผมนะ เนี่ยต้นโพครับผม ซึ่งจะมีพระโพธิ์ศรีสถิตอยู่นะครับผมนะ ตามที่เขาเล่ากล่าวมานะครับผมนะ พระโพธิ์ศรีสถิตอยู่ซึ่งจะเป็นพระฤาษีนะครับผมนะ ครับ จะมีการมากราบไหว้อยู่เลยครับเป็นน้ำแดงนะ แล้วก็จะมี ไม้เซียมซีครับผมนะ ไม้เซียมซีสำหรับขอเลขเด็ดนะ ครับผมนะเห็นไหมครับ ไม้เซียมซีนะ จะมีผู้ประชาชนมากราบไหว้นะครับผมขอเลขเด็ดนะ ทุกงวดครับผมนะ ก่อนหวยออกหนึ่งวันครับผมนะ ที่ตรงที่บริเวณนี้นะครับผมนะ จะมีคนมาเป็นจำนวนมากเลยครับผมนะ ครับ จะมีการมาถ้าใครถูกหวยก็จะมีการมาแก้บนครับผมนะ ครับ นะ นี่ครับผมนะ เห็นไหมครับจะมีองค์พระฤาษีนั่งอยู่ใน ศาลาไม้ข้างในนะครับ นะ ครับ สวัสดีครับคุณผู้ชมครับสวัสดีครับ